คุณศิระเจนจาคะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เอาแล้วพระเอกเลย เอาเป็นพระเอกเลยศิระสนับสนุน
คุณศิระเจนจาคะในฐานะของประธานกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมสิทธิมนุษยชนออกมาบอกว่าพร้อมนะฮะที่จะเรียกรัฐมนตรีมาแจงไทม์ไลน์การไปเที่ยวผับเลาส์ว่าจริงหรือไม่พร้อมเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณศิระกันฮะ
จากที่ภาพคลิปนะครับเรายังมีความสงสัยว่าสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับ ได้รับใบอนุญาต ประเภทใดหรือไม่ได้รับใบอนุญาตและเปิด ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เห็นได้ ตามข่าวนะครับ ว่าเปิดถึงตี 3นะครับ อันนี้ตามข่าวนะครับ ก็ต้องเรียกมาสอบถามว่าถ้าเป็นจริงเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยผู้เกี่ยวข้องผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยปล่อยให้สถานบันเทิงนะครับ เปิดถึงตี 3ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็จะตรวจสอบใบอนุญาตด้วยนะครับ และสิ่งที่เราจะทำคือเราจะปรับปรุงแก้ไขพรบสถานบันเทิง ซึ่งล้าสมัยและไม่ทันสมัยนะครับ แล้วเราก็จะให้เป็นผลประโยชน์ของเยาวชนและของประเทศนะครับ
ตำรวจทำอะไรอยู่ฮะ
นี่
ก็ตำรวจมัวไป นี่ไงไปจัดการม็อบไง ไอ้พวกฝ่าพรกฉุกเฉินเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ใช่ป่ะฝ่าพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อฉีดน้ำ
<laughs>
แก๊สน้ำตากระสุนยางเนี่ย
แต่พวกนั้นไม่ติดโควิดนะ
ทั้งที่เขาไม่ติดโควิดสักคนใช่ไหมฮะอันนี้คือ จนตอนนี้ยังไม่มีใครตั้งข้อหาเลย
นี่ไงคุณศิระมาบอกว่าหลังสงกรานต์นี้
แล้วยังไง
จะเชิญสองท่านนี้มา
แล้วใครจะตั้งข้อหาผับฝ่าฝืนโควิดป่ะ
สองรัฐมนตรี
ฮะ
มันจริงๆมันตั้งข้อหาได้นะ
ทีม็อบนี่ตั้งจดชื่อตั้งข้อหามาเลยนะ
ฮะ
เร็วด้วยนะฮะวันหนึ่งได้แล้ว
จริงๆจริงๆฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อเนี่ยตั้งข้อหาได้เพราะ
ฉุกเฉินด้วย
เนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีตำรวจระแคะระคายเหรอฮะ โอ้ย
มีสิตำรวจติดตั้ง7 คน
ตำรวจหน้าห้องเหรอ
ก็
ตำรวจทองหล่อติดตั้ง7
รับผิดชอบเอง
คน
เขาไม่ไปลงที่ ร้านหรอกไม่ลงไปที่ร้านหรอก
เขาไปปฏิบัติหน้าที่เขาเลยติด แต่ผมขอจบคุณศิระตรงนี้นิดหนึ่งคุณศิระบอกว่าจะเชิญสองรัฐมนตรีที่ปรากฏชื่อเข้าชี้แจงไทม์ไลน์หลังสงกรานต์นี้นะฮะแล้วบอกว่าการเปิดไทม์ไลน์ถือเป็นกฎหมายฮะคุณผู้ชมหากบิดเบือนปกปิดถือว่ามีความผิดได้รับโทษทั้งจำและปรับและไม่สามารถอ้างเอกสิทธิ์สสคุ้มครองได้ต้องบังคับใช้กฎหมายเท่าเทียมกับประชาชนไม่เว้นนักการเมืองหรือรัฐมนตรีซึ่งส่วนตัวสงสัยกระทรวงสาธารณสุขไม่บังคับใช้กฎหมายต่อบุคคลเหล่านี้ ผมพูดสั้นๆแค่นี้ นะฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นคุณศิระบอกว่าทั้งในเรื่องของตัวบุคคลเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขและก็รวมไปถึงเรื่องของสถานบันเทิงจะมีการตรวจสอบทั้งหมดนี่ก็คือเป็นพระเอก ในมาตรครั้งนี้นะ แล้วก็ แต่ว่าคนมันก็ตั้งคำถามต่อกันว่าเอ๊ะคุณศิระทำไมดูเหมือนว่าจะบี้ทางด้านของภูมิใจไทย
ก็คนละพรรคกัน ปกติแต่จะมีรอยร้าวหรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนบิ๊กป้อมเขาจะประสานแล้วนี่เขาพยายามจะยืนยันหรือปกป้องคุณศักดิ์สยามอยู่บิ๊กป้อมเนี่ย
บิ๊กป้อมเป็นมุมนั้น
แต่เดี๋ยวดูก่อนเผลอๆเจ้าตัวเปิดไทม์ไลน์ออกมาบิ๊กป้อมอาจจะหงายหลังก็ได้ <laughs> อย่าไปการันตีมากฮะรอเจ้าตัวเขาเปิดไทม์ไลน์ก่อน
เดี๋ยวหน้าหงาย